คุณชูวิทย์ยังเดินหน้าแฉอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดหอบหลักฐานไปมอบให้กับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่ามีนักการเมืองที่โคราชขายเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวให้กับนายทุนชาวจีนใช้หลบหนีก่อนหน้านี้ครับ นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์หอบเอกสารหลักฐานเกี่ยวกับกลุ่มทุนสีเทาชาวจีนให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำไปเป็นข้อมูลประกอบการปราบปรามกลุ่มนายทุนต่างชาติที่ลักลอบทำธุรกิจผิดกฎหมายในไทย คุณชูวิทย์บอกว่าต้องการนำข้อมูลมาให้ตำรวจเพื่อขยายผลตรวจสอบทุนจีนผิดกฎหมายที่ยังหลงเหลืออยู่โดยเรื่องนี้เกี่ยวกับนายตู้ห่าวนายทุนชาวจีนที่หลบหนีไปช่วงวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวซึ่งซื้อต่อมาจากนักการเมืองที่จังหวัดนครราชสีมาแต่กลับไม่พบรายชื่อในบันทึกการบินนะครับซึ่งนายทุนจีนใช้อิทธิพลพัวพันไปถึงเจ้าหน้าที่และนักการเมืองทั้งที่ปกติเครื่องบินส่วนตัวจะถูกจอดที่บริษัทการบินย่านดอนเมืองและที่ท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยแต่เครื่องบินลำนี้ถูกจอดที่ศูนย์ฝึกการบินพลเรือนที่จำกัดสิทธิ์เฉพาะสมาชิกเท่านั้น สัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะเปิดเผยข้อมูลตัวการผู้ที่เกี่ยวข้องที่กระทรวงยุติธรรมและศาลอาญาเพื่อชดใช้กรรมเก่าที่ตนเคยทำไว้ครับ